ครับ ก็มาพบกันอีกวันกับผมลุงโง๊ะ ประสิทธิ์นะครับ คนเหนือพลัดถิ่น รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับภาษานะ ผมก็เลี้ยงแมวไว้หลายตัว ห้าหกตัวนะครับ เกิดลูกขึ้นมาอีกสี่ตัวตอนนี้นะครับ <laughs> กำลังเล็กๆ อยู่นะ สี่ตัวนะฮะ อนาคตคงเป็น 10 แหละ <laughs> ขนาดตึ๊ดฮูฮั้วแล้วนะครับ แมวข้างนอกก็ยังเข้ามาไล่กัดแมวนะครับ ตึ๊ด ตึ๊ดฮูฮั้ว ตึ๊ดคืออะไร กำว่าตึ๊ดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็คืออุดหรือกั้นนั่นเองนะครับ ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา กำว่าตึ๊ดอะไรก็ตามนะครับ ที่คนเหนือคนล้านนาเขาอุดหรือกั้น เขาจะใช้คำว่าตึ๊ดนะครับ เช่น ตึ๊ดลำน้ำก็คืออุดลำน้ำหรือกั้นลำน้ำนะครับ เช่น ตึ๊ดเหมืองฝายก็คือกั้นฝายนั่นเองนะครับ หรือตึ๊ดถนนก็คือกั้นถนนนะครับ ตึ๊ดฮูก็คืออุดรูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าตึ๊ดก็คืออุดหรือกั้นนั่นเองนะครับ อะไรก็ตามที่ใช้อุดใช้กั้นนั่นน่ะ ทางเหนือหรือทางล้านนาเขาใช้คำว่าตึ๊ด หรือบางถิ่นก็ใช้คำว่าเกิ้ง <laughs> ครับ หรือเกิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าตึ๊ด ขึ้นอยู่กับถิ่นนะครับ บางถิ่นก็ใช้คำว่าตึ๊ด บางถิ่นก็ใช้คำว่าเกิ้งนะครับ บางถิ่นก็ใช้คำว่าเกิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้คำว่าตึ๊ดนะครับ อาจจะถูกลืมไปแล้วนะครับ สมัยนี้ก็ใช้คำว่ากั้นถนนหรืออุดถนนอะไรแทนนะครับ หรืออุดรูแทนนะครับ ตึ๊ดฮูก็คืออุดรูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าตึ๊ดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็คืออุดหรือกั้นนั่นเองครับ อยากฟังคลิปสั้นๆ แบบสรุป ก็ไปฟังคลิปรีลอนุรักษ์ภาษาเหนือ ภาษาล้านนาตอน 4 โมงครึ่งนะครับ อยากฟังคลิปที่มันมีรายละเอียดลักษณะอย่างเนี้ย ก็มาฟังช่องนี้เลย คนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะ ประสิทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ คำว่าตึ๊ดก็คืออุดหรือกั้นนั่นเองครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปใหม่ๆ นะครับ ต่อไปนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆ ประมาณนี้ คำว่าตึ๊ดก็คืออุดหรือกั้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ